สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ บ่าวพอเพียงสิมาพามาเบิ่งนะครับพามาเบิ่งสวน พอเพียงของคุณป้าของคุณยายนะครับคุณยายอยู่ ท่าหินโงมนะครับเพิ่นปลูกผสมผสานหลายอย่างนะครับเนาะ มี ทุเรียน เพิ่นเฮ็ดสุเฮ็ดสวนสวนทุเรียนครับเนี่ยเฮ็ดสวนทุเรียน เพิ่นปลูกทุเรียนผสมกับบักฟักบักแฟงครับสวนทุเรียนที่ใหญ่ เพิ่นก็ได้ บักแฟงกินนะครับเนี่ยถ่ายให้เบิ่งครับเนาะ ทุเรียนเพิ่นปลูกหลายต้นครับนี่ครับรูปแบบการปลูกแบบง่ายๆครับแบบไทยบ้านเขาครับ ต้นทุเรียน นะครับพี่น้อง เห็นเราก็ถ่ายไว้ให้เบิ่งให้เบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นปลูกต้นทุเรียนครับผสมกับ ข้าวโพดครับ กว่าทุเรียนสิใหญ่ก็ได้กินข้าวโพดนะครับเนาะเนี่ยปลูก เพิ่นปลูกก็ นี่แหละครับมีน้ำมีสายน้ำสายยางพีอีนะครับเนาะทุเรียน เพิ่นปลูกได้หลายต้นนะ หลายต้นอยู่ ครับปลูกไว้ก็ เนี่ยครับผสม ปลูกผสมครับสวนทุเรียนครับ ต้นทุเรียนนะครับเนาะเนี่ยทุเรียน ข้าวโพดผสม เนื้อที่ก็หลายไร่ครับก็งามเติบแล้วครับทุเรียนเพิ่น ครับบรรยากาศดีดีครับ เพิ่นปลูกทุเรียนผสมกับ ข้าวโพด ในสวน ครับอันนี้ต้นบักแฟงครับบักแฟง เดี๋ยวสิพาไปหาเบิ้งเจ้าของเพิ่นครับเผื่อเจ้าของเพิ่นอยู่ผัว พามาเบิ้งครับปลูกง่ายๆนะครับเพิ่นก็เอาต้นไม้ต้นหยางใส่จังซี่แหละครับ แบบง่ายๆ ครับ ทุกต้นครับเพิ่นปลูกข้าวโพดใส่กัน ทุเรียนเป็นโฮมมั้งครับเนี่ยปลูกเป็นโฮมใส่ โฮมทุเรียน
เออเดี๋ยวสิจัดให้ ตาน้อยนะ
เนี่ยครับจะพามาเบิ่งคุณยาย คุณยายเตี้ย คุณยายครับสวัสดีครับคุณยาย
ยายสมพรค่ะ
โอ้นี่นี่อันหน้าเพิ่นมามาเที่ยวนะครับมาเบิ่งไอ้นี่บักหยังก้อนนี่บักเอื้อนน่ะ
ฟักทอง
ฟักทองฟักทองอย่างคุณป้าเนี่ยคุณน้า
ฟักทองมาจาก เชียงรายฟักทองกะเหรี่ยง
โอ้ฟักทองกะเลียง โอ้ยสวนพอเพียงคุณครับผู้ปลูกบักทั่วปลอดสารพิษนะครับเนี่ยปลอดสารพิษ คุณยายเตี้ยเห็นอย่างครับเนี่ย
ยายล้างหอมจ้า
โอ้คุณยายปลูกปลูกหอมเอาไปใส่ครับ
เขาสั่งจ้า
เอาไปสั่งเอาไปขายเนาะ
จ้า
โอ้อันคุณยายถามเนี่ยสวนสวนคุณยายปลูกจากไห้เนี่ยปลูก ปลูกเอาเพราะตรงเนี่ยปลูกปลูกทุเรียนเนี่ย
บ่รู้
อืมประมาณจากจากให้นึงได้ยินมั้งเนาะครับเนาะให้กว่า
มันมันมัน ทุเรียนมันเป็นเจ็ดสิบห้าต้น
ๆโอ
แต่เจ็ดสิบห้าต้นนี่มันแต่ถ้าเองปลูกถ้าเองปลูกคือ
้
คือ คืออันนั้นคือคือลำไยเองยี่ห้าต้นต่อไร่
โอ้ครับครับครับนี่ก็ประมาณนั้นครับประมาณสองสามไร่
เออ
ประมาณสามไร่เนาะครับเนาะ
มันเจ็ดจ้ะ
แล้วเราคือปลูกข้าวโพดใส่น้ำครับเนี่ยปลูกข้าวโพดใส่น้ำเป็นโฮม
ลองมึง
ดอกเมืองเนาะพอได้กินไปน้ำ
จ้ะอันไหนอันไหนกินได้ก็กินอันไหนกินบ่ได้ก็บ่
อืม แมนแมนครับอันนี้กับบักพริก
ยายปลูกหลุมเดียวได้
ครับ
ทุเรียนแตงไทยแตงโม แล้วก็ข้าวโพด
นี่
แล้วก็กล้วย